กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ มีผีอยู่สองตัว ชื่อไอ้จ็อด และไอ้เจง
ตายโหงก็งี้แหละจะไปไหนได้วะ
ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน ที่ดันมารถชนตายตรงต้นไม้กันทั้งคู่ เพิ่งตายกันมาได้2 เดือน วัยรุ่นกำลังเฮี้ยน
ตายแล้วก็ดีวะ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องกิน ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องมีใครมาคาดหวัง
ใครว่าตอนนี้ดังแล้วนะเว้ย
ต้นไม้แสนธรรมดากลายเป็นของ popular เมื่อมีคนมาตายซะงั้น
แค่ผ้าสามสีก็ดังแล้วเหรอวะ
ดูนู่น แฟนคลับมานู่นละ
และนี่คือเรื่องราวของจ็อดและเจงในโลกหลังความตาย
What the hell
ขอให้หนูสอบผ่านด้วยเถิด สาธุ
แหม ก่อนตายกูยังเรียนไม่จบเลย
ลูกช้างไม่อยากได้ใบแดง
แหมก่อนตายกูเพิ่งเดินมา2 ปี
ขอให้ลูกช้างมียอด follow IG สูงๆด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ
ยิง ad ไหมเสียตังค์ซะหน่อย พี่มาร์คได้ช่วย
กด PS5 มา 5 ครั้งแล้ว แม่งยังไม่ได้เลย
วู้ริวเซลไปจบ
แม่อยากจะได้สัก30 ล้าน
ลองไปคุยกับประกันชีวิตดูแล้วกัน
พยาคงพยาคานะโมพุทธายะ
โอ๊ย โอ๊ยเบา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 โอ๊ยเราหมดแล้ว โอ๊ยตกกันแล้วพอพอพอ หมดแล้ว
สาธุงวดนี้ถ้าได้นะ จะไป up size แล้วมาลำแก้บนนะเจ้าค่ะ
พี่ให้
หืนกลางแล้วเนี่ย
ชนหน่อยเว้ย อิ่มๆเลยว่ะเพื่อน หวานหวานนะชมพู่
ให้ไม่ให้ช้อนมั้งไงวะ
เอาทูบไอ้ควันทูบบอกก่อน
ถวายบางทีก็ไม่ถวายช้อน
นี่อะไรอ่ะนั่นอะไร
กินป่ะเออนี่มีส้มโอ้กูไม่มีช้อน ไป
อืม
อิ่มๆเลย
ชาวบ้านเขาคิดว่าเราศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผีตายโหงอย่างเรา จะไปช่วยเขาทำไมวะ
กูว่าผีอย่างเรา ให้หวยเขาอะไม่ยากหรอก แต่กูไม่รู้จะให้ไปทำไม ให้ไปอะก็ไม่ได้แบ่งเงินมาให้กูใช้ ได้แต่น้ำแดงกับหัวหมู
เออวะ ถ้าเราให้หวยถูก เราจะได้บุญไหมวะ หรือได้ไปเกิดใหม่ไหม
กูไม่รู้อ่ะ
ถูกหวยแล้วเว้ ยไม่คิดว่าจะโชคดีขนาดนี้ไอ้เพื่อนเย็นนี้ไปแดกเหล้าดีกว่า
เฮ้ย
อะไรวะ
เจ๋งทำอะไรเนี่ย
โอ้ยจอร์จ
ทำอะไรเนี่ย
เว้ย
เออกูรู้แล้ว
โอ้โหต้องฉลองหน่อยเพื่อน
เออเดี๋ยวกูพาไปฉลอง โหล
จอร์จ
เออ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกลับกำลังจะกลับแล้วเนี่ย
นี่ไปมากับเพื่อนอีกแล้ว
ใจเย็นดิเออเดี๋ยวค่อยคุย ขับรถอยู่
ขอแค่เวลาให้ลูกให้เมียให้ไม่ได้
เอ้ยขับรถอยู่โทรแรงหนาวะเออแค่นี้แหละ
จอร์จ
เทพองค์ไหน เจ้าที่เจ้าทางใดที่อยู่ในต้นไม้นี้ ได้โปรดช่วยฉันด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ
เฮ้ย มึงอย่ามาทำกับกูอย่างนี้นะ
มึงหายหัวไปไหนมาบ้านช่องมึงก็ไม่กลับเงินทองก็ไม่หายกูสักแดงเดียวอ่ะ
ก็เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไงกูถึงไม่อยากกลับบ้าน
จะทำอะไรมันก็เรื่องของกูป่ะ
มึงรู้ไหมว่ากูต้องเหนื่อยอุ้มลูกแค่ไหนแล้วมึงทำอะไรวันๆเอาแต่แดกเหล้าเงินก็ไม่เคยหาให้ลูก
บ่นแรงหนาวะไปกลับบ้านนี้เลยไป
กูไม่กลับ
บอกให้กลับบ้านไง
ไปอย่ามายุ่งกับกู
กลับบ้านบอกให้กลับ
โอ้
เฮ้ยเนี่ยเหรอที่พึ่งของมึงอ่ะ ไอ้ต้นไม้โง่ๆเนี่ยนะ ศักดิ์สิทธิ์นักใช่ไหม ผีอย่างพวกมึงมันชั่วไง มันชั่วมันตอนเป็นคนใช่ไหม พวกมึงอ่ะตายไปแล้วอ่ะก็คงอยู่ดีมีความสุขกันไง ของมึงเนี่ยเงินชาวบ้านทั้งนั้นอ่ะ ถ้าพวกมึงอ่ะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะเว้ยพวกกูอ่ะคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกเว้ย
ดูพูดดิ
เออใจเย็นดิวะ
ก็เพราะแบบนี้ไงกูถึงไม่อยากให้ในสิ่งที่เขาขอให้ไปแล้วเขาจะเอาสิ่งที่เราให้ไปใช้ในทางที่ถูกเหรอวะ
ตอนมึงมีชีวิตอยู่อ่ะ มึงเคยให้อะไรดีๆคนอื่นบ้างปะ เวลามึงได้รับสิ่งดีๆอ่ะ มึงก็มีความสุขไม่ใช่เหรอ เวลาเราให้ความทุกข์กับคนอื่น เราก็รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดไม่ใช่เหรอวะ กูก็ไม่รู้นะ ว่าสิ่งที่กูให้อ่ะ มันจะทำให้ชีวิตของคนหนึ่งอ่ะกลายเป็นแบบไหนในอนาคต แต่ถ้าการให้อ่ะมันสามารถต่อยอดบางอย่าง ในการใช้ชีวิตของเขาอ่ะ กูก็อยากให้ว่ะ
จงเป็นผู้ให้ในทุกช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ความรู้สึกดีๆกับคนรอบข้าง ให้ความหวัง ให้โอกาส ให้กำลังใจ เพราะการให้ไม่มีวันสิ้นสุด